ไม่ใช่เกมธรรมดา เนวินเผยเจอกิเลนผยองทุกครั้งคือปรากฏการณ์ของฟุตบอลไทยลีก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปะทะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไม่ใช่เกมธรรมดา บิ๊กเนประธานสโมสรปราสาทสายฟ้า ยอมรับแม้จะรู้จักเมืองทองเป็นอย่างดี แต่ก็ประมาทไม่ได้ แม้จะเล่นในบ้านของตัวเองก็ตาม ขอแฟนบอลให้กำลังใจเชียร์ทีมกันอย่างสุดใจ ศึกลูกหนังไทยลีก1คู่ บิ๊กแมตช์ประจำนัดที่ 11 ของฤดูกาลนี้ ระหว่างทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม 63 นี้ ที่สนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งถือเป็นคู่ที่แฟนบอลไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมากถึงเกมการแข่งขันในคู่นี้ ล่าสุดทางบิ๊กเนเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ให้สัมภาษณ์ลงในนิตยสารบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแมตช์เดย์ 2020 ฉบับที่ 5 ถึงเกมที่จะเจอกับทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดดังนี้ เมื่อรู้ว่าต้องเจอกับเมืองทองยูไนเต็ด ความพร้อมต้องมี หัวใจต้องมา นี่คือเกมที่มีคุณค่าต่อจิตใจของทุกคนที่เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นี่คือเกมแห่งศักดิ์ศรีของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นี่คือเกมที่จะพลาดไม่ได้ของผู้เล่น และแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคน ผู้เล่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนมีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่น ที่จะได้มีโอกาสลงสนามในเกมแห่งศักดิ์ศรี แฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนมีความกระหายที่จะได้ชมการแข่งขันที่มีมากกว่าฟุตบอล แต่เป็นสนาม เป็นเวทีที่ต้องมาแสดงออกถึงความรัก ความศรัทธาที่มีต่อทีม และเป็นส่วนหนึ่งของทีม ทุกๆวินาทีที่อยู่ในสนาม เมืองทองยูไนเต็ดเป็นคู่ต่อสู้ในสนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมากที่สุดในทุกๆรายการแข่งขัน และทุกเกมที่พบกัน คือปรากฏการณ์ของไทยลีกทุกครั้ง ทั้งจำนวนผู้ชม ทั้งผลการแข่งขัน ทั้งความมันของแฟนๆ การต่อสู้กันมายาวนานเป็น 10 ปีทำให้เราต้องยอมรับว่าทุกเกมที่ลงสนามพบเมืองทองยูไนเต็ดเป็นเกมที่มีความพิเศษ ไม่ใช่เกมธรรมดา แม้จะเป็นเกมที่มี 3 แต้มให้กับผู้ชนะเหมือนกับทุกๆเกม การมาเผชิญหน้ากันอีกครั้ง การต้องมาต่อสู้อีกหนในช้างอารีนาวันที่ 31 ตุลาคมนี้ จึงเป็นเกมที่มีความหมายมากเป็นพิเศษ ทั้งกับผู้เล่นและแฟนๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ทั้งสองทีม ต่างต้องการสร้างความมั่นใจให้กับทีม เพื่อที่จะก้าวหน้าไปอย่างมีพลัง ในทุกๆเกมการแข่งขันที่รออยู่ข้างหน้า เรารู้ว่านี่ไม่ใช่เกมที่ง่าย เรารู้ว่านี่เป็นเกมที่ยาก แม้จะได้เล่นในช้างอารีนาก็ยังนับเป็นเกมที่ยาก และเป็นเกมที่ต้องใช้สมาธิ และทำงานกันอย่างละเอียด แม้ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นทีมที่เรารู้จักดีที่สุด แต่เราจะประมาทไม่ได้ แม้แต่วินาทีเดียว บนความกดดันทั้งหมดที่มีต่อทีมของเราในวินาทีนี้ สิ่งเดียวที่จะทำให้เราผ่อนคลาย และมีพลังที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีสติ ก็คือเสียงเชียร์และกำลังใจของแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โชคดีที่เกมนี้จะเป็นนัดแรกที่ได้รับอนุญาตให้ผู้เข้าชมได้มากถึงครึ่งสนาม ช้างอารีนาจะรองรับผู้ชมได้มากถึง 16,300 คน กำลังใจจากแฟนๆเท่านั้นที่จะทำให้ทีมของเราก้าวข้ามสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ได้ เสียงเชียร์จากแฟนๆเท่านั้นที่จะทำให้ทีมของเราและพวกเราทุกคนกลับสู่เส้นทางของเราและกลับไปอยู่ในที่ที่เราควรจะอยู่ได้อีกครั้ง มาเริ่มต้นกันอีกครั้ง มารวมพลังกันอีกที มาช่วยกันพาทีมของเราก้าวไปสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ เพื่อความสุข เพื่อรอยยิ้มของพวกเราทุกคน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เชียร์ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน เนวินชิดชอบ